เลย กำลังงามเลย
ดอกนะ
สามดอก
สูงงามเลย
กำลังงามเลย คักได้ได้อย่างนี้สิ
อืม
ได้ชำแนวนี้ค่อยได้
อืม
ยังนุ่มอยู่ เห็ดหากเริ่มอ้อว่านนี่
อืม
แต่ว่าเห็ดละโงกขาวนะบางดอกก็โอ้แต่เมื่อซื่นเท่าเลย
เป็นละโงกเหลืองออกแบบนี้
มีทั้งเห็ดโก้ได้เห็ดละโงกเห็ดละโงกเหลือง อยู่หลุมนะ สำเร็จเรียบร้อยพี่น้อง เมนูอาหารเช้ามื้อนี้มีแกงเห็ด แกงหน่อไม้แล้วก็มีส้มป่านำพี่น้อง ไปกินข้าวนำกันมื้อนี้ กลับทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคนในยามเช้าๆพี่น้อง มื้อนี้พาเมมา เอาเห็ดหรือมาเลาะเบิ่งเห็ด เห็ดที่เราเห็นเมื่อวานนี้แล้วก็ เอาเห็ดแล้วก็สิไปหากันไปหาเลาะหาเบิ่งเลย ดีลูกชายก็สิมาแต่ว่าฝนตกก็เลย เออเฝ้าหื้น ไป เจ้าก็ใหญ่แล้ว นกเขาต่อวานนี่ฮ้องก๊อกก๊อกอยู่ เธอมันเหิงๆจะมาต่อมันอีก ฮ้องอยู่ หอดเลยพี่น้อง เห็ดนะฮะกำลังอ้อให้นะฮะกำลังดันออกมา ผู้ทางนั้นก็จี นี่ เห็ดมันเป็นเห็ด
หน้านะกูก็หน้าดอกมือนะ
เห็ดดอกใหญ่นะ
เลย
อ๋อ พี่น้อง ลืมเอาไฟ กล้องมานะ อ๋อแต่เห็ดดอกใหญ่
หน้าทำกูนะ
เห็นละ นี่ตัวนี้จุ่มนี่ ตัวนี้งามๆเลยพี่น้องนี่ กำลังเลยตัวนี้ พอดีกินเลย ทางนี้ก็ นี่ มันยังน้อยยังมีใหญ่ที่เราเห็นกับตะวันนี่ ยืดขึ้นมาหน่อยนึง
อันนี้โปะกิน
โปกัดตะวัดนี่
ตากดอกเงอ
แล้วก็แถวนี้นะ แถวนี้เขาก็ หยิบไปหยิบมาวานนี่มันออกอันนี้นี่ หยิบไปหลายอันด้วยวานนี่มีหินนะ <coughs> นี่พี่น้องงามๆเลย นี่ก็ ดอกง่ายๆตุ้ยครับเลย
อืม
เยอะเนี่ยนี่ม้วนเลย
อืม คักนะ
ของมากฉันนะ เจอหมูในนี้เนาะ
อืม
จากสองหมูนี่ก็พอกินแล้ว
ขาวสลืออยู่ในเสือป้าติ เอาไปบักเยอะ
นี่ก็ได้พอแกงแล้วนะนี่นะ
อืม
ดิ
ก็ตีได้สำนี้นะ แต่คาราเสอ๋อ
งามเลย
คักอะไร ดิ
นี่ดิ ได้พอแกงแล้วดินี่ก็ ไปเลาะไป บางทีมันอ้อแถวนี้อีก ทางนั้นเฮามายีบนี่นะ
อยู่
มันไม่หักก็อ้อนะพี่น้องนะ ลูกหลูอยู่นะ
ยกหลุดแน่
ว่านนี่ก็เตะมัดลายอันได้ขนาดนี้
อืม
ยังฉันใหญ่ครับมันใหญ่โอ้ย มอบใหญ่นะเต็มแล้ว
นะยังปลีก็มี
อืมยังอ้ออยู่ก็มี ไป เลาะไปหาบอนไม้อีพี่น้อง ขี้ดินเห็ด ละโงกก็อ้อได้แต่ว่ามันยังอ้อไม่หลายนะ แถวนี้เขาดุด กวาดเนาะเป็นบ่อเลี้ยงโง่เขาแล้ว ก็เป็นป่าเห็ดได้แถวนี้ สูงนี้งดเฮาป่าก่อนพี่น้องเพราะฝนตกโพด แต่ว่าบ่ไก่ครับมัน ในผ่านเพิ่น ไปก่อนคือเฮาไปนำหลังแต่ว่าที่แรกเฮาว่าสิไปแล้วพอฝนตกจากยีกลงมาก็เลยหยุด เลยบ่ได้เฮาไป ช่วงนี้ก็ สิหาท่ายคลิปแถวบ้านนี้ให้พี่น้องได้รับชม หาอยู่หากินแถวบ้านเฮานี่แหละ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหนักโพดทางก็ รู้สึกว่า แห้งยะนะทางกระต้องนะทางบ้านนั้นที่ว่า พ่อไก่เพิ่นไปก่อน
บาท
เท่าแล้วอ้อถ้าดอกเดียวนี่ เออเด้เนาะ เห็ดละโงกบานละ หาหมูมันที่มือหมู ฝนตกดีขนาดช่วงนี้พี่น้องโอ้ยตกอีกแล้ว อ๋อตะเฮินก็รอบนึงละ ช่วงนี้ยังมีเกิดแต่เยอะไปทั้งเลยฝนตกไงนี่ ลำบากทางจ้ะ อืมเจออีกแล้วพี่น้อง นี่งามเลยมานี่ นุ่มๆเลย นี่ คักเลยสิ
ใช่มันบ่
พอจำนี่เสียเออคักอยู่แล้ว
เอ้ย
แบบมันเย็บเปื่อยได้แล้วก็มี
ฝนมันตก
มันอ้อตะวันฝนตกเชื่อ
ฝนตกคู่มือกันแนวนี้แหละ
สิได้พอเก่งอยู่ดอก มันเป็นป่าเห็ดละโงกขาวเถอะ ไปหน้าฝนก็จะลำบากไปสักหน่อยพี่น้องเลย ฝนตกเปะตลอด เอาป่าชงนี่ ฝนตกดีเหอะ ฮะ
นี่ก็มี
เห็นอีละ เจออีแล้วพี่น้อง กำลังเป็นไข้นะ
อันนั้นหาไข่
ไข่น้อยๆ
ยำยังอ้ออยู่ก็มี
นี่นะขาวๆมืออื่นก็เห็นอีแล้ว
เออ
ปะปะให้มันออกอีก นี่เราไปลบมาแถวนี้ก็ได้ละเห็น นี่เจออีแล้วพี่น้องนี่ไข่ ไข่เห็ดละโงก
พอดีเป็นไข่มันเลยเห็ดละโงกเหลืองได้
เห็ดละโงกเหลือง นะนี่นี่ โอ้ตัวนี้หิงหลายนี่ กลุ่มนี้หิงหลายพี่น้อง นี่ นี่ โอ้โหจำเลยตัวนี้
โอ้ คัก
ได้ซ้ำซ้ำนี่เนาะ
อืม
คักเลย พอได้เก่งอยู่แบบนี้
อืมมันกำลังอ้อเห็ดละโงก
เฮ็ดหากเริ่มออก
เอามาหามันนั่นยังไม่ได้อ้อ
ไป
น่ะ
เลาะไปต่อพี่น้อง ได้
อันนั้นนะ
เจออีกละ โอ้
โง่เลย
แนวมักแล้วนี่เนาะ แนวมูนนี่นี่เละแล้วนี่
อ้าติขน้อย
นี่เจออีกแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้กำลังงามเลยตัวนี้
อืม
คักเลยตัวนี้นี่นี่นี่
อ้าติ
พี่น้องเบิ่งผู้
น่ะอี
งามครับ
อืม
อืม
นี่ก็
เลิกฮือเลย
เลย ดอกนี้เงี้ย
เอา ได้ชำแนวนี้ค่อยได้
อืม
ยังนุ่มอยู่ เฮ็ดหากเริ่มอ้อว่านนี่
อืม
แต่ว่าเฮ็ดละโงกขาวนะบางดอกก็โอ้แต่มือซื่นเท่าเลย
เห็ดละโงกเหลืองออกแบบนี้ ช่วงนั้นมันยังมีออก โอ้ยกระโนนเห็ดแล้วก็ไปเยอะมากเลย นี่ผู้เอาอีซ่า โอ้
อยู่ในโพมันก็อยู่
โอ้คักอะไร มันอ้อเด้อแค่นะมัน
มันอ้อเนี่ยนี่นะเลาะไปเลาะมาแถวนี้ก็
อ้อเด้อแค่
พอได้อยู่เห็น แต่ว่ากระตานี่ยันน้อยพวกจักมันนอน
โอ้ย ไว้ก่อน
ไป ไปหามาอีก เจออีกแล้วพี่น้องสามอัน ปุ๊บอยู่ข้างนั้นอันหนึ่ง
ดอก
สามดอก นี่สามสี่ดอก
โอ้ยจะอึดมึงอ้ออืม
มันมักออกมองดินสูงๆเลย
อ้ออันนี้นี่มันกับน้ำ
ปุ๊บอยู่ข้างนั้นหนึ่ง เบอร์ไม้กุกนี่ก็สำคัญนะพี่น้องกลางฝนได้เฉยเลย ใบมันใหญ่ได้ไหมอันนี้ ใบใบมันจะใหญ่ไม้กุก กลางเห็ดจองได้เฉยเลย <coughs> แต่มันตกแห้งจะบ่เหลือแล้วล่ะปิ บานเมื่อละ ผู้ตัวนั้นยังเป็นไข่อยู่ตัวนั้น
ละโงกเออบ่
นะ
อ่าอ่ะ มันอ้อเออ
อืมมันบานมาแล้ว
เลย
บ่เห็นละโงกขาวจะออกก่อนนะเบิก
อ่า
จนบานนะ
อืม
หักเอาเท่าดอกนี้ นะนี่ดอกนี่สองดอกนี่นั่น นี่หาก็อ้อนี่ นี่พี่น้องนี่ โอ้ ขาวๆอยู่ อืมได้เนี่ยนี่ไข่ อืมเป็นไข่เลยนะ ดีงามเลย
อืม
ไหน
โอ้ย
ขูดขี้ดิน ไปเลาะไปเรื่อยๆอ๋ออยู่แถวนี้ละ ไปพี่น้องเห็ดนี่มัน เห็ดน้ำผึ้งหวาย นี่มันหากะอ้ออ้อหลายอยู่เห็ดหลายอยู่ แต่ว่าบ่เอานะมันขมพี่น้อง เวลาเฮาแกงนะมันจะขมแห้ง ขมแล้วก็มันเฮ็ดให้ กินน้ำก็บ่แซ่บเห็ดอันนี้ ปะจืดไปเลย นี่จะเป็นเห็ดดินเลย เห็ด เห็ดนามันอิดก็เอิ้นเห็ดนาอิดนะ น้ำจะออก ดำๆ <coughs> ผู้เห็นละโงกเท่าแล้วพี่น้อง เปื่อยจนล้มละ เอาเอ้ย โอ้นี่กำลังงามเลยนี่ เพ่งกันเลยสามอันเลย กำลังงามเลย
ดอกนะ
สามดอก
สูงงามเลย
กำลังงามเลย คักได้อย่างนี้สิ นี่
โอ
รุด้
ย
บีไปละ <coughs> มันอ้อมักอ้อตามป่ามาจิก
อ๋อคืออันนั้นคือมันมันมันโหกหลายมันพอ
หกลายกับบ่อ้อได้แบบนี้เลย ใช่อ๋อแต่ไข่บักง่ายพี่น้องเอ้ย
นะ
นี่ โอ้ ไข่เห็ดละโงกขาวพี่น้อง โอ้ดอก อืม คือมีคน
เนาะไข่บักเหยื่อนี่ค่ะ อ้อตาม
มันมักออกตามแคมทางนะเพิ่น ไป เจออีกแล้วพี่น้องเห็ดละโงกเหลืองนะ บานไปแล้วเนี่ย หลายดอกอยู่ โอ้ โอ้อ๋อมันอยู่เนาะโอ้ มันมักออกเป็นแป่น หกโพดมันก็ เฮาหาไม่เห็นมันอ้ออยู่มันไม่เห็น มันมักอ้ออยู่บอนเป็นแป่น <coughs> เลาะมือนะมันนี่พี่น้อง คือว่าได้หลายเติบแหละ โอ้ มีขอยังเลาะเข้าไปในพวกเดี๋ยวขี่รถไปทาที่ทาง พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย ได้ตื้มลาย
ได้เท่านี้ อืม
ถือเกือบเต็มกระต้าพอได้พี่น้องเอ้ย ทั้งนุ่มทั้ง
อืม
เท้าปนกันน้ำอ้าว
ตัวนุ่มนะอยู่ลุมตัวเท้าอยู่เทิง
ได้ขึงกระตาฮอนฮอนขึง ไปกลับ อ่ะโอเคพี่น้องเดี๋ยวพบกันอยู่เฮิรนพละไปบัดนี้ มาเอาเทินเลยพี่น้องล้างเห็ดแกงเห็ดนะมันนี่ ยอดติวก็เอาหน่อยนึงละ เออได้น้อยเดียวนึงชม แกงเชยยอดปักติวนะ นี่พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยหลายอยู่ หามเอ้ย มาล้างเห็ด
คอยลูกอ้อ อืม
แยกล้างตั้งหาก
แยกมันไปเพื่อ คอยกินก้นโอ้ ใช่มันพอแล้วมันออกแล้ว นะไปกินก้นมาแม่
เฮ็ดงู
ลูกทั้งเลอะเทิงมันก็ เออ
มือหนึ่ง
อันนี้ล้างเนี่ยนะขี้ดินทั้งหมด
เฮ้ยมันจะไปยะเธอ
น่ะขี้ดินลอย
จำเป็นทั้ง
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มีทั้งเห็ดโกะได้เห็ดละโงกเห็ดละโงกเหลือง อยู่หลุมนะ ถือว่าได้หม้อแกงใหญ่เลยได้พี่น้อง ไปเอาผักอีตู้มาแกงใช่ปะหรือว่าผักนางตู้พี่น้อง แกงเห็ดขาดไม่ได้ก็คือผัก อีตู้ มันหอมนะเวลาแกง งามจะอ่อนผักอีตู้นะ นะ ผักโหระพา เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีอัน กินกับนะ ก็เลยงามบัดทุ <coughs> ชื่อหลายๆนะจึงหอม ไปบัดนี้ ดูชื่อบักหลายลูก แผ่นผัก อ๋อหน่อย เลอะไว้เพื่อน
ปิ้งป่น
หอยปิ้งป่น เอาตะไคร้มัน ดอกจูบมันไว้ หอยปิ้งป่นพี่น้องอันนี้ เดี๋ยว มีส้มปลาพี่น้อง ส้มปลาก็แต่เมื่อวานนี้เพิ่น น้องชายไปเอาปลาเฮามาเฮือแล้วก็เฮ็ดส้มไว้ เนี่ยส้มปลา เป็นแล้วนะ
มีจี้ป่ะ
น้ำยา น้ำย้อย นะ มัดเก่งยอบแล้วก็บ่ได้หลายนะ
มันหลายเลย เห็ดมัน
อืม พอแล้วมั้งนี่
ยัง
เยอะเข้าแล้วนะ อ่าแกงเห็ดแซ่บๆพี่น้องมานี่ ชิมแล้วนะ มันข้างกระด้างไปเลยทำมันกระด้างไป อืมแซ่บๆ จั่ว หน้าตาแกงเห็ดละโงกพี่น้อง นะ เดี๋ยวจี้ส้มปลาอีกสักก่อนสักสองห่
กินนี่
อย่างคือมัน แฮมๆแต่จริงมันมันส้มแล้วนะกินได้เลย แต่เฮามา เฮามาจี้เชื้อไฟ สักหน่อยแล้วก็กินมันจะหอมดีนะ หอนกินยากแกงเห็ด โอ้ดูแข็งนะครับ สำเร็จเรียบร้อยพี่น้อง เมนูอาหารเช้ามื้อนี้มีแกงเห็ด แกงหน่อไม้แล้วก็มีส้มป่านำพี่น้อง ไปกินข้าวนำกันมื้อนี้
เขาก็เอามาคือหัว
มามาพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันมา
หน่อยบัว
กินแล้วเลย
แกงเห็ดแซ่บๆพี่น้องแต่ว่ายังฮ้อนอยู่
เอาหนัง กล่าวกินแล้ว
กินนี่วะ
เห็ดโปะพี่น้อง
จะเอาซ้ำ
เห็ดโปะที่เราเห็นเมื่อวาน พอดีกินเลย
หวานนะ
จับ ชวนชวนพี่น้องข้าวได้
ค่ะ ชวนพี่น้องในห้อง
ไม่ชวนไม่กินเนาะ แกงเฮ็ดได้ไม่เอ้ย
ว่าแม่ เลยแม่มากินข้าวกันเด้อ กินแกงเฮ็ด
อืม
แล้วไง
ได้เลยแม่
อืม
ได้ดอก
แกงเฮ็ด
ดอกตูม
แกงเฮ็ดโปะ
พี่เมฆยังเอามา
มากก็ เออพากันยืนน้ำไปยืนน้อยด้วยนะ
บอกเขาล้างมือ ล้างมือ
เดี๋ยวต้มปลา อ่า เออก็แซ่บไม่เห็นนะ มันก็เออให้มันชื่อป้า แซ่บบ่ชา อีแม่พาก็กินยัง
ยัง
กูดเปิดอยู่หั่นแหละเอามาพี่ไอ้น้าสิป้าก็กิน
โกงก้างเลย
ถ้าอีแม่พานะเจ๊ก็ที่ทิม เออฮะ มาอืม
มาโกงกลาง
อืม เออ เอามาพี่เลยนี่แม่พาเขากินนะพี่น้าพาเขากิน
อิ่มเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องกินข้าวกับบัดนี้ก็ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอมอบขอบใจพี่น้องที่เข้ามาติดตามนะครับส่งเป็นกำลังใจให้ตลอดเด้อพี่น้องเด้อสำหรับวิดีโอนี้ก็จะได้อำลาพี่น้องไปซ้ำนี้แล้วพบพ้อเดี๋ยวไม่ ในวิดีโอต่อไปหรือว่าวิดีโอหน้าครับพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้อง